เหมือนกันครับละเอียดครับ
ดูราเอทเนาะ
ครับ
มาพร้อมกับตะกร้อเป็นอะไรเอ่ยพี่
บนไดซุปเปอร์บีครับ
ซูเปอร์บีมันเป็นยังไงพี่เล่าให้ฟังหน่อย
ผมว่าน่าจะเกิดไฟแล้วน่าจะ top three นะ
ที
คันนี้ล้อก็เป็น ตัวเอกครับ
ล้อเป็นดูราเอท
คันนี้ยากกว่าเอาเลย
ฮะ
ยาก
ยากเลย
ตัวหาล่าผมไม่รู้จัก
ไม่เป็นไรผมถ่ายเอาตัดใส่เสียงเพลงอย่างเดียวก็ได้
คูฮาร่านะครับคูฮาร่าเป็นล้อ26 นิ้วนะครับ ล้อเล็กปึ๊บ
ไหลลื่นเลย
ไม่ค่อยมีนะครับคูฮาร่าล้อไซส์นี้ครับ
เหรอ
คันนี้เอลนะครับโอ้โหนี่สุดยอดครับอะไรก็เป็นตัวน้อยเอ็ดครับตัวน้อยเอ็ดสับถังตัวน้อยเอ็ด
เดี๋ยวแนะนำตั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 วไหนแนะนำตัวไหน
สวัสดีครับ
จากที่ไหนครับพี่
ผมชื่อเอกครับ
พี่นะ
เป็น ช่างประจำร้านครับ
ประจำร้านโอเควันนี้มาแนะนำการแต่งแบบ LL นะ
L ครับ
เดี๋ยวพามาดูกันชัดๆดีกว่า
คันนี้ก็เดิมๆครับ เดิมมาครับ รถถังไซส์ประมาณ52ได้ไหม
52ไหม เดี๋ยวมา
ดาว มีไหมตลับเมตร
อ่ะ
ท่อนอนนะครับท่อนอนคันนี้
53
53ครับ
ต่อตั้ง
เขาตั้งถึงปลายนะครับถึงปลาย51
50 51นะ
ครับท่อตั้ง4
51
4 49ครึ่งครับ
49ครึ่ง มันเขาเรียกตัวนี้เป็น L นี่คือเป็นเฟรมโคโมใช่ไหมพี่
เป็นกูโบลี่ครับ
เป็นแบรนด์ที่
โอ้โห
ได้รับความนิยมขนาดไหนพี่
ก็หลับ top ครับหลับ top
top five
ผมว่าน่าจะเกิดไฟแล้วน่าจะ top three นะ
ที่
คันนี้ก็ได้ ชุดขับเป็นสับถังเห็นไหมครับ
สถานใช่
ดูละเอียดครับ
ดูราเอท
ตีนผี
ดูราเอท
เหมือนกันครับดูละเอียดครับ
ดูราเอท
จานหน้า
สับ
เหมือนกันครับร้อยเอ็ดครับ
ดูราเอทเนาะ
ครับ
มาพร้อมกับตะกร้อเป็นอะไรเอ่ยพี่
บนไดซุปเปอร์บีครับ
ซูเปอร์บีมันเป็นยังไงพี่เล่าให้ฟังหน่อย
ก็ค่อนข้างเทพนะ
ค่อนข้างที่จะเหมือนกับเป็นตัว
ตัวท็อปนะครับใช่ครับใช่ครับ
เกรดสูงๆ ประมาณนั้น ตัว
เป็นแฮนด์ตรงครับเป็นแฮนด์ตรง
แอนตรงมือเบรก
แก้มเบรกก็เป็น
ดูละเอียด
ตัวเอกเหมือนกันครับโอ้โหคันสุดยอดมากสุดยอดมาก
ดูละเอียดเหมือนกัน ถ้วยคอนี้เราไม่รู้เนาะเพราะมันไม่ได้
ผมว่าน่าจะใกล้เคียงกันนะ
น่าจะเป็นเกรดเดียวกันเนาะ
ใช่ ไม่เห็นนะครับมองไม่เห็น
มองไม่เห็นเนาะ
ครับ
อันไหนที่เราสามารถบอกได้เราก็จะบอกนะอันไหนที่แบบว่าอันไหนไม่รู้ก็คือผ่านไป
ต้องไปดูเองครับ <laughs> ต้องไปดูเองครับ
หลักอ่านนี่มาจากของมันเลยใช่ไหมพี่
หลักการเซาะร่องครับ
หลักอ่านซอล่อง
เซาะร่องครับเบาะก็เป็นคิงโรสนะครับเบาะเป็นเบาะ
King Road
เจแปน
Japan Made in Japan
ครับมีหูข้างหลังครับแขวนกระเป๋าได้
อ๋อ อันนี้คือเป็นเขาเรียกว่าจานหน้าก็จะเป็น
ใช่
สองเขาเรียกอะไรสองจาน
สอง ใบครับ
สองใบ
สองใบ ขาติดก็จะเป็นNGK โอ้โทษ OTK
OTK
ครับ ล้อก็เป็น ร้อยเอกครับ
ล้อเป็นดูละเอียด
ใช่ครับ ส่วนแกนปลด
แกนปลดเป็น
น่าจะใช่เหมือนกันนะ ผมว่าใช่ครับเป็นตัวเอกครับแต่มันมองไม่เห็นนะฮะมันเบลอไปหน่อยนึง คันนี้ต้องอย่าช้านะครับ
ใครมาก่อนได้ก่อน
แน่นอนเลยคันนี้ผมว่า
ใครมา
ไปในเวลารวดเร็วครับ
ราคาที่เขาประมาณเล่นกันในประมาณที่เท่าไหร่พี่
โอ้โห
ถ้าสภาพดีๆครบปุ่ม
ราคาต้องประมูลครับ <laughs> ต้องประมูลครับ
<laughs> หลักสอง หลักสองขึ้น
ผมว่าขึ้นนะครับ คันนี้นะ
ประมาณนี้สองขึ้นอ๋อ
ใช่ครับ คันนี้หายากครับหายากมาก
นานๆทีจะเข้ามา
โอ้ผมว่าปียังมาไม่เกิน2 คันแล้วครับ
ไม่เกิน2 คันเนาะ
<laughs>
ไอตัวไฟทับทิมนี้มันเป็นของมันเลยไหมพี่หรือว่า
ใช่ อันนี้ Cat Eye ครับ
Cat Eye
เฉพาะอันนี้ก็ผมว่าก็หลายร้อยนะครับ
เพราะมันเป็นแบบแนวสไตล์วินเทจใช่ไหม
เป็นวินเทจใช่แล้วก็เป็นเมเนียมทั้งอัน
อลูมิเนียมอ๋อ Cat Eye ดูละเอียด สับถัง
หายากครับ
มาล้างทำความสะอาดบิ้วขัดสีชีวีวันขัดตัวเนี่ย
คันนี้ผมว่าโคตรหล่อนะครับเนี่ยฮะหล่อมาก สุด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 
สุดๆบอกว่าเด็ดหายากของหายาก
ใช่แล้ว
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ต่อไปตะคันใช่ป่ะ
เอาสักคันเดี๋ยวอ่ะ
คันนี้คันนี้คันนี้
คันนี้
โอ้โห
เอามากว้างๆดีกว่าพี่เอามากว้างๆเ
คันนี้ผมเกิดไม่ทันนะ
ดี๋ยวเอามากว้างๆกัน
คันนี้ยากกว่าเอาเลย
ฮะ
ยาก
ยากเลย
ตัวหาล่างผมไม่รู้จัก
ไม่เป็นไรผมถ่ายเอาตัดใส่เสียงเพลงอย่างเดียวก็ได้
คันนี้ คูฮาร่านะครับคูฮาร่าเป็นล้อ26 นิ้วนะครับ
126 นิ้ว
ใช่ครับเฉพาะล้อตัวนี้ก็โอ้โหก็หลายพันนะครับ
ไม่ผมไม่คุ้นตาไม่คุ้นเลยว่าแบบมันสไตล์เป็น
ล้ อตัวนี้มันซี่มันน้อยครับ
ซี่น้อยแล้วก็
เป็น ชิมาโน่น่าจะ R 535นะ ผมจำไม่ผิด
R535
ไม่มั่นใจครับแต่ว่าล้อที่แพงครับแพง
พวกนี้มันเป็นเหมือนกับลูกปืนข้างในใช่ไหม
ใช่ครับเป็นลูกปืนครับ
ลูกปืน
ครับเป็นชิมาโน่
อันนี้เป็นเฟรมของ
เฟรม chromoly เหมือนกัน
chromoly
ใช่ครับหลักอานทอมสันครับ หลักอานใช้ไซส์ 27.0
27.0 หายาก
ใช่ ก็ค่อนข้างยากนิดนึง
ยากนิดนึง
แต่ก็พอหาได้ครับ
พอหาได้พอหาได้ คูฮาร่าเป็นแบบแนวสไตล์ vintage touring นะ
แต่ว่าครั้งนี้ผมว่า ต้องเอาไปเก็บนะครับถ้าเอาไปปรับผมกลัวว่ามันจะหายครับ
อาจจะโดนทุบหัวกันข้างทาง
โอ้โหหายากหายาก
แค่ล้อนี่ก็แบบว่า เป็นอะไรที่แบบว่า ไม่เห็นอะ
คันนี้ค่อนข้างเดิมนะครับรักสวยครับรักสวย
เวลาเขาดูจักรยานเนี่ยเขาดูหลักเป็นหลักใช่ไหม
ก็ รักใช่ครับ
ดูเป็นหลักเฟรม
ถ้า ปีเก่าไว้เขาจะโยนรักกัน แขนดิสแตนครับ EA 50ก็รุ่นก็กลางๆครับ
กลางๆทั่วๆไป
แต่ก็ได้อยู่ครับ
ใช้ได้
ได้อยู่
กำเบรก อย่างสวยเลยนะครับ
โอ้ยล้อลื่นปื๊ดครับ ล้อลื่นปื๊ด
ไหลลื่นเลย
ลื่นไม่แกว่งครับล้อไม่แกว่ง ไม่แกว่งไม่แกว่งไม่ดุ้งไม่โบก
ไม่ ดุ้งไม่ ประมาณนั้น
แจบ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 ล้อหน้าไหม
โอ้โหขนาดยังไม่ได้ทำนะเนี่ย
ได้อยู่ครับโอ้โหลงสู้บอลผมก็แจ่มนะครับ
ถ้าเกิดทำนี่ พวก
ไม่ต้องห่วง
คลีนิ่งหน่อยไม่ต้องแบบว่ากังวลเลย
ใช่ครับ บันได MKS ด้วยครับ ก็โอเคครับแป้นใหญ่
แป้นใหญ่
แป้นใหญ่ปั่นง่ายครับ
แป้นใหญ่ปั่นง่ายเป็นชิโมโน่โอ้2 ใบด้านหลังก็ กี่ speed 1 2 3
7หรือเปล่า
8
8ใช่ไหม
8 speed
ผมก็ไซส์หน่อยครับ
วัดใจก่อน สำหรับคนที่
คันนี้ท่อนอน
นอน 53ไหม
53 21 นิ้วครึ่งครับ
อ๋อ21 นิ้วครึ่ง
ครับ
ก็ตั้ง
ถึงปลายก็ประมาณ18 นิ้วครึ่งครับ
18 นิ้วนี่เหมาะสำหรับคนปั่นคน
ครับ ประมาณไซส์ M ครับผมครับ
ไซส์ M
ครับ
ไซส์ P เนาะ 170
110 175นะกำลังเหมาะครับ
ประมาณนั้น
ครับ
ปั่นที่ไหนนี่คือ คนเล่นจักรยานต้องหันมามองตาม
คันนี้ผมว่า10 ปีเจอสักคันเดียวมั้งครับ
10 ปีเจอคันเดียว
ไม่ค่อยมีนะครับคูบาร่า
อะไร
ล้อไซส์นี้ครับ
แล้วเขาเรียกว่าต่างประเทศเนี่ยเขานิยมกันมากเลยนะ เขาว่า
ต้องเก็บครับต้อง
ต้องเก็บ
เก็บครับ
ก็ เป็นครั้งแรกที่ผมมาแล้วได้เจอจักรยานที่
หายาก
top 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 three top five ประมาณนั้น
วันนี้มีอยู่2ตัวที่โดดเด่นนะครับ
ก็เขาเรียกว่าฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ Khaopun Story แล้วก็ Landbike นะครับ แล้ววันนี้ขอบคุณพิธีกรมากเลยวันนี้ที่มาช่วยแนะนำ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
จักรยานดีๆ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ